พี่น้อง นั่งรถก็หลงทางเก็บเห็ดก็บ่ได้บัดนี้เขาพาแล่นอ้อมโลกอยู่ จนได้นั่งสุดสายได้นั่งย้อนกลับมาใหม่ก็ยังว่าบัดนี้ หลงทางเบิดละสาวกาฬสินธุ์ เบิ่งแหน่เขาพาขับแล่นอ้อมป่าอ้อมเขา จักแม่นหม้องใดเป็นหม้องใดเบิ่งบ่ออกละข้อยบัดนี้ อาศัยก็คือนั่งรถกลับแค่นั้นล่ะ ว่าแม่นนั่งถูกทางแหมเขาละพาอ้อมหน้าอ้อมหลังไปเบิ่งแหน่พู้น พู้นน่ะวิว เขาพาขึ้นผิดทางก็ยังว่า โอ้ย ว่าซั้นแม่นฮอดบ้านแต่โดนล่ะ ขึ้นรถหลงก็ยังว่า เขาพาอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ ว่าหั้นก็จักเขาพาอ้อมไส จักเขาสิพาไปทางใดเดะบัดไปบ่ถูกเดะบัด ข้อยสวิก วานนี้ เออ นี่มาฮอดหม้องนี้แล้วบัดจื่อได้แล้วบัดพี่น้อง จื่อได้แล้ว พากลับมาหม้องเก่า หัวยุ่ง <laughs> เก็บเห็ดหลงทาง ได้นั่งรถเมล์เที่ยวแล้วข้อย อ๋อหม้องนี้เขาเอิ้นข้อยเวก จัชบากเฮมเมนชวัน อ๋อ มาแต่ทางพู้นว่าหั้น มาแต่ทางเฮมเมนชวัน อันนั้นก็ ไปคนละสายพี่น้อง ไปคนละสายคนละป่าคนละดง ว่าก็อ้อมหากันคือเก่าล่ะ โอ้ย
Farni Schlierbach.
ข้อยละหลงทางเลย วิวพี่น้อง พู้นน่ะ วิวทางพู้น วิวงามบ่ หลงหน้าหลงหลังจนได้ขี่รถ ส่ำว่ามาขี่รถเที่ยวละมื้อนี้ ย่างป่าก็เมื่อย มาขี่รถเที่ยวพร้อม นี่พู้นน่ะ หนทางก็ได้ คันแม่นโทรเอิ้นพ่อใหญ่มารับก็มาบ่ได้ เพราะว่าเลานั่น เลาไปตี เลาไปว่ายน้ำมื้อนี้พู้น อ้อมมาแต่ทางพู้นไกลไกลพู้นพี่น้องพู้นน่ะ ข้อยหลงป่ามาเบิ่งแหน่พู้น ให้ชมวิวนำกันเด้อพี่น้องงามบ่ ดีคือกันพี่น้องหลงทางหลงป่าก็ได้ ก็ว่าเราก็บ่ลงเราก็ขี่นำรถนี่ล่ะ เขาก็พาอ้อมไปอ้อมมาพู้นมาแต่ทางพู้นพู้นว่างั้น อ้อมมาแต่ฝั่งทางพู้นว่างั้น <laughs> อ้อมผิดทางก็ยังว่า พู้นวิว อืม พี่น้องเบิ่งวิวเนาะภูเขาธรรมชาติงามคัก มักถ่ายลายตั้งพี่น้องสาวกาฬสินธุ์มักถ่ายกล้องลายตั้งจั่งงาม อืม
Schmiede.
สมีเดเพิ่นว่า แต่เอาวิวให้พี่น้องเบิ่งดีคือกันล่ะหลงทาง ได้มาทางภาพสวยๆวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งป่าข้าวโพดพร้อม เจ้าปลูกข้าวโพดพี่น้องไว้แต่เฮ็ดอาหารให้งัว อาหารงัวอาหารหมู เห็ดก็บ่ได้ป่าก็หลง <laughs> พู้นน่ะพี่น้องงามคือหยังพู้นน่ะอีกฝั่งหนึ่งพู้น
Abrahams Schoß.
พู้นน่ะ ไปโลดไปไสก็ไปโลด แต่ว่าจุดสุดท้ายก็เมืองทูนแล้ววะ หลงก็บ่ย้านดอกวันไปโลด ถึงแม้นสิหลงไปก็เมืองทูนพู้นล่ะ <laughs> อืม หลงสุดท้ายป้ายสุดท้ายก็เมืองทูนบ่ได้ย้านดอกบัดนี้หลงก็ได้ แต่ว่าสะออนภูเขา ชมวิวชมภูเขางามคัก
Steffisburg, Emberg.
เฟซบุ๊กเอ็มแบ็กว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องหนทาง ลงไปต่ำๆค่อยๆพู้นเมืองทูนพู้นบัดนี้เห็นแล้วบัดเมืองทูน แอมแบ็กแอมแบ็กสะออนวิวพี่น้องงามคักนี่ นั่งรถเที่ยวสะออนเด้นี่เห็นบ่พู้น เจ้าเห็นนำกันบ่พู้นน่ะ สะออนหลายโอ้ยงามคักพู้นน่ะ โอ้ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะ ธรรมชาติคัก จักรยานอยู่ข้างหน้า ต่ำๆลงไปพู้นก็มีเรือนคน เดวิดบุกแอมแบ็ก แอมแบ็กแอมแบ็ก
Haldenegg-Weg.
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว หลงก็ช่างบัดนี้ เพราะว่าป้ายสุดท้ายมันมันเมืองทูนน่ะนะ ให้พี่น้องเบิ่งวิวนำกัน สะออนวิว กับอีกสายหนึ่งแต่ว่าก็โซนเดียวกัน ที่จริงแล้วก็สายสี่สองพู้นเมืองทูน พู้นเมืองทูนหม้องสาวกาฬสินธุ์อยู่พู้นบัดนี้ งามคักพี่น้องวิวทางนี้สะออนพู้นน่ะ พู้นมาแต่ไกลไกลพู้นทาง ชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มอยู่ดอกคุ้มคุ้มคุ้มมื้อนี้ ขึ้นรถเมล์คุ้มอยู่ สาวเลาขี่จักรยาน รถเพิ่นก็เลยช้าจักหน่อย จักรยานลง ลงค้อยต่ำต่ำพี่น้อง นั่งเทิงรถเมล์ คุ้มขนาด <laughs> คุ้มค่าขนาด เขาพาขี่อ้อมโลกอยู่ หลงแหม บ่ได้ลงรถต่อ บ่รู้ว่าเขาแล่นบ่ฮอดทูนคันอีกคันหนึ่ง ได้กลับคืนไปสตาสถานีได้เริ่มต้นมาใหม่
Steffisburg Dorf.
พู้นน่ะในเมืองทูน ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เมืองทูนหม้องสาวกาฬสินธุ์อยู่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อเมืองทูน แต่อยู่เดะพี่น้องป่าเขาบ้านคนเมืองคน เข้าในเมืองแล้วบัดนี้ ฮอดบ้านแล้ว ว่างหั้นขึ้นผิดสาย ขึ้นผิดสายว่าหั้น อันนี้ไคแหน่พี่น้องบัดนี้ฮอดแล้ว มันก็บ่ไกลเดะ เพียงแต่ว่าอันนี้ซื่อซื่อขึ้นผิดสายซื่อซื่อ คิดยากว่าสิบ่ได้อันนี้ นี่คันนี้มันก็เริ่มไปอีกคันหนึ่ง ขึ้นทางเทิง อันนี้สวนลงมา <laughs> การไปเก็บเห็ดพี่น้องได้เห็ดสามดอก กลับมาฮอดบ้านได้เห็ดสามดอกไปเบิดมื้อ
Platz.
แต่ว่าก็ได้ชมป่าชมวิวชมเขา ต่างไปพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องเข้าป่าเย็นเย็น สาวกาฬสินธุ์ละมักแรง อยู่ในป่าน่ะเย็นจ้วยจ้วยอยู่พี่น้อง ย่างสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็บ่เมื่อย สาวกาฬสินธุ์ไปฮอดบ่ายโมง ไปแต่บ่ายโมงไปฮอดบ่ายโมงจนว่านี่ ออกมาจากป่าก็ห้าโมง บ่ายโมงบ่ายสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอยู่ในป่า มีแรงจ้วยจ้วยสะออนสมองสมองก็โล่งปานกันกับไปเที่ยวโลดพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดถูกใจกด Subscribe กดไลก์กดแชร์สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า